ทีนึงแล้วมันกระจายไปได้ทั้งหมด แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องการขอความร่วมมือกับเครือข่ายระบบสื่อสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่ายใหญ่ๆ AIS จะเป็น True จะเป็นอะไร อันนั้นนะความร่วมมือมันสามารถพูลได้ตรงไหน ในเมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันขอความร่วมมือได้อย่างไร ที่ว่าแสนสองแสนเนี่ยเป็น1 ล้านอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ถูกไหมคะ เพราะว่า SMS เมื่อถึงมือแล้วเนี่ยแน่นอนช่องทางอื่นๆ ที่สามารถสื่อสารได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็ตามทำกันอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ไม่มาเนี่ยคือ SMS และชาวต่างชาติที่เขาอยู่ด้วยนะคะ การที่ซื้อซิมของไทยในระยะสั้นๆเนี่ยเรามีเตือนไหมภัยพวกนี้ อันนี้ขอทางกสทชกับทางปภช่วยประสานกันอีกทีหนึ่งว่าสามารถ improve ตรงนี้ได้ยังไง เพราะว่าท่านต้องตอบคำถามตรงนี้ เพราะดิฉันต้องตอบคำถามประชาชนนะคะ เพราะว่าดิฉันสั่งไปตั้งแต่ก่อนบ่าย 2ว่าให้ SMS เตือนให้หมด ทุกอย่างแต่ระบบไม่ออก ก็เลยไม่ทราบว่ามันต้อง improve ตรงไหนเพิ่มเติมอีก ท่านมีข้อแนะนำไหมคะ แนะนำมาเลย ว่าจะ improve ตรงไหนได้ในเมื่อก็มีการสั่งการจากทั้งมหาดไทยทั้งนายกแล้ว มันต้องเป็นยังไงได้อีก